สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ วันนี้ก่อนเข้าสู่บทเรียน ครูตาลมีคำถามเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการทบทวนนักเรียนนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ จากรูปภาพนี้นะคะ คือกราฟชนิดใดคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ คือกราฟรูปภาพค่ะ แล้วนี่ล่ะคะ จากรูปภาพคือกราฟชนิดใดคะ กราฟเส้นนั่นเองค่ะ และรูปสุดท้ายนะคะ จากรูปภาพคือกราฟชนิดใดคะ กราฟแท่งค่ะเรื่องที่ครูตาลจะมาสอนนักเรียนวันนี้ก็คือ การอ่านกราฟนั่นเองค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ การอ่านกราฟนะคะ ตัวอย่างที่ครูตาลนำมาวันนี้ก็คือการอ่านกราฟรูปภาพแสดงปริมาณของปลาน้ำจืดชนิดต่างๆ ที่แม่ค้าขายได้ใน 1 วันนะคะ ในด้านล่างตารางนะคะ ถ้านักเรียนสังเกตจะเห็นว่ามีรูปปลา1รูปแล้วเขาได้อธิบายไว้ว่าแทนน้ำหนักปลา 1 กิโลกรัมนะคะ เพราะฉะนั้นเราไปอ่านกันเลยค่ะในช่องบนสุดนะคะ จะเป็นช่องของปลาช่อนนะคะ ไหนเรามาช่วยกันนับสิคะว่ามีรูปปลาอยู่ทั้งหมดกี่รูปคะ 1 2 3 4 5 6 7 มีรูปปลาอยู่ทั้งหมด 7 รูปนะคะ ดังนั้นแม่ค้าจะขายปลาช่อนได้กี่กิโลกรัมคะ แม่ค้าขายปลาช่อนได้ 7 กิโลกรัมนะคะ ต่อไปค่ะ ปลาดุกค่ะมีรูปภาพแทนน้ำหนักปลาอยู่ 1 2 3 4 5 6 นะคะ 6 รูปแทนน้ำหนักปลาทั้งหมดกี่กิโลกรัมคะแม่ค้าจะขายปลาดุกได้ทั้งหมด 6 กิโลกรัมนะคะ ต่อไปปลาตะเพียนค่ะ มี 1 2 และ 3 นะคะ เพราะฉะนั้นแม่ค้าจะขายปลาตะเพียนได้ 3 กิโลกรัมค่ะ ต่อไปเป็นปลานิลนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่ะ แม่ค้าจะขายปลานิลได้ทั้งหมด 10 กิโลกรัมใน 1 วันนะคะ และสุดท้ายปลาหมอ มี 1 2 และ 3 นะคะแม่ค้าขายปลาหมอได้ทั้งหมด 3 กิโลกรัมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการอ่านกราฟรูปภาพนะคะ นอกจากเราอ่านกราฟรูปภาพแล้วนะคะ เราต้องสรุปข้อมูลด้วยในแต่ละครั้งนะคะ จากเมื่อสักครู่ที่เราอ่านกราฟไปนะคะ เราจะสรุปข้อมูลได้ว่าแม่ค้าขายปลานิลได้มากที่สุดนะคะ เพราะใน 1 วันเขาขายได้ถึง 10 กิโลกรัมนะคะ และปลาตะเพียนปลาหมอนะคะ เป็นปลาที่แม่ค้าขายได้น้อยที่สุดนะคะ เพราะใน 1 วันขายได้เพียง 3 กิโลกรัมเท่านั้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการสรุปข้อมูลจากการอ่านกราฟนะคะ เดี๋ยวเราไปอ่านกราฟพร้อมๆกันอีกหนึ่งครั้งดีกว่าค่ะ กราฟรูปภาพแสดงการขายชาไข่มุกของร้านชาละวันนะคะ ด้านล่างเขาก็จะมีบอกนะคะว่ารูปภาพ 1 แก้วนี้นะคะจะแทนชาไข่มุกจำนวน 100 แก้วนะคะ เราไปเริ่มจากเดือนมกราคมค่ะ แม่ค้าขายชาได้ทั้งหมด 7 แก้วนะคะ 1 แก้วแทนจำนวน 100 แก้ว เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาอะไรคะ 7 คูณ 100 เดือนมกราคมจะขายได้ทั้งหมด 700 แก้วค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อไปเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ มีกี่แก้วคะ มีกี่รูปลูก มีทั้งหมด 4 รูปนะคะ 1 รูปแทนจำนวน 100 แก้ว เราก็ต้องเอา 4 ไปคูณ 100 นะคะ เพราะฉะนั้นเดือนกุมภาพันธ์จะขายได้ 400 แก้วค่ะ ต่อไปเดือนมีนาคมค่ะ เรามานับกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 นะคะ 5 รูปนะคะ คูณ 100 เพราะ 1 รูปแทนจำนวน 100 แก้วใช่ไหมคะ จะได้เท่ากับ 500 แก้วนะคะ ในเดือนมีนาคม ต่อไปเดือนเมษายนนะคะ มีทั้งหมดกี่แก้วคะ มี 6 แก้วนะคะ เอา 6 ไปคูณ 100 เท่ากับเดือนเมษายนนะคะ จะขายได้ทั้งหมด 600 แก้วค่ะ และสุดท้ายเดือนพฤษภาคมนะคะ มีเพียง 2 รูปนะคะ 1 รูปจะแทน 100 แก้ว เพราะฉะนั้นเราจะเอา 2 ไปคูณ 100 นะคะ จะได้เท่ากับ 200 แก้วนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นการอ่านกราฟรูปภาพที่ 1 รูปของรูปแก้วชาไข่มุกจะแทน 100 แก้วต่อวันใช่ไหมคะ หลังจากเราอ่านเสร็จแล้ว เราก็ทำการทำไมคะ ต้องทำอะไรด้วยลูก สรุปข้อมูลจากการอ่านของเรานะคะ อันนี้เราก็จะสรุปได้ว่าร้านชาละวันเดือนเมษายนขายชานมไข่มุกได้ทำไมคะ มากที่สุดนะคะ เพราะขายได้ถึง 700 แก้ว และเดือนพฤษภาคมขายได้น้อยที่สุดนะคะ เพราะขายได้เพียง 200 แก้วค่ะ โดยรวมแล้วนะคะ ร้านชาละวันเนี่ยขายชานมไข่มุกแต่ละเดือนอยู่ที่ระหว่าง 200 ถึง 600 แก้วนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ การอ่านกราฟและการสรุปกราฟที่ครูตาลนำมาฝากเด็กๆนะคะ หลังจากที่เราเรียนกันจบแล้วนะคะ อย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดในใบงานด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้า สวัสดีค่ะ